ครับ ก็ชวนชมอีกสักองค์นะครับ ก่อนนอน ได้หลับมีความสุข องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ นะครับ เป็นพิมพ์ทวิพรนะครับ ทวิพรก็เคยเสนอไปแล้ว นะครับ แต่ก็มีหลายองค์อย่างที่พูดนะ บางองค์ก็ ไม่สวย บางองค์ก็หน้าตาดี อย่างองค์นี้ ก็หน้าตาดีเหมือนกัน แต่สมาธิที่ เสนอไปในหน้าตาไม่ค่อยดีเท่า องค์นี้หน้าตาดีหน่อยนึง ทวิพรนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ สองจุดนี้นะครับ นี่ หนึ่ง สอง นี่ครับ ทวิพรแล้วก็มีอะไรแถวๆเนี้ยไปจำไป <laughs> แต่จุดสำคัญในทวิคือสอง นี่ พรสองประการ นี่นะ นี่ ดูใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับ ทวิพร หน้าตาก็ดีนะครับ นี่ครับ ผดเยอะแยะเลย องค์นี้ดูง่ายง่าย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่ทวิพรนะครับ พิมพ์อื่นก็ไม่มีนะครับจะแบบเนี้ย แบบนี้ไม่มีหรอก มันมีแต่พิมพ์ทวิพร แต่พิมพ์เดียว ทวิพรอย่างเดียวนะครับ ไม่มีสอน ไม่มีสอนสุวรรณนี่ทวิพรอย่างเดียว เอาเขาสิ <laughs> เป็นไง งงไหม มีแต่ทวิพรไม่มีสอนสุวรรณ ทวิพรสอนสุวรรณก็แนะนำไปแล้ว นี่วันนี้มาดูผิวผม ผิวเนี่ยผดปลาและหน้าร้อนโอ้โหพระ ผิวขึ้นผดเลยดูเนี่ย โอ้ นี่นะครับทวิพรนี่มีรูจมูกด้วยแม่ โอ้โห นี่ครับดูช้าๆ เดี๋ยวท่านว่าผมให้ดู ผ่านผ่านไปเร็ว ตามไม่ทัน นี่นะครับ ดูผิวพระนะครับ ผดผ่านเลยผดเพียบเลย นี่ กลีบบัว7 กลีบนะครับ ใครนับไปเท่าไรเอ่ยยังไม่ ได้ฟังเม้นต์ของ FC เลย ว่ามีกี่กลีบแน่ผมนับผิดหรือเปล่า ฐานเถินอะไรก็ชัดเจนดี เส้นก็โอเคคม เส้นเล็กนะมีเส้นใหญ่เส้นเล็ก ใหญ่อยู่บนเล็กอยู่ล่าง นะ นี่ มันต้องสวยงาม นี่นะครับนี่มีอีกแล้วนี่รอยขูด <laughs> รอยขูดรอยขูดนะ มีเยอะเลยแบบเนี้ย แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับผม เพราะเป็นเรื่องเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เนี่ย ดูเลย มีรอยขูดมีรอยขูดอย่างเงี้ย ว่าภาษาเรียกรอยปาดเลย <laughs> นี่รอยปาดเนี่ยรอยปาดรอยขูดรอยขูด รอยขูด รอยปาด จะปาดทำไมจะขูดทำไม นึกไม่ออกว่าสาเหตุเพราะอะไร แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นนะไม่เอามาคิดเยอะ เนี่ย กายภาพดีมาก โอเคไหมครับทวิพร สวยหน่อยนะองค์เนี่ย ที่มันผ่านมานั้นสุดหน้าตาสู้องค์นี้ไม่ได้เลย แต่อย่ามาเช่านะองค์เดียวตัวเช่าต้องเช่าองค์ไม่สวยไปด้วยนะ จะมาเอาองค์สวยไปอย่างเดียวผมไม่ให้หรอก งั้นผมขายไม่ได้องค์ไม่สวย ถ้าเอาที่สวยหมด ผมมีประสบการณ์นะผมไม่ให้เลย <laughs> เอาต้องเอาให้สวยไปด้วย โอเคไหมครับนี่ โอเคนะครับทวิพร เอาเดี๋ยวให้ดูอีกหน่อยดูสัญลักษณ์อีกหน่อย นี่นะครับ สัญลักษณ์ของทวิพร พระน่ารักมาก นี่ พระองค์พระยิ้ม โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม จะกดจะแชร์จะ กดไลค์กดแชร์หรือไม่กดหรือไม่อะไร ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แล้วแต่เถอะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ